ผ้าเนี่ยมันมีหลายลักษณะ ปกติเลยในท้องตลาดก็จะมีใยธรรมชาติใยกึ่งสังเคราะห์แล้วก็ใยสังเคราะห์
ค่ะได้
ในโลกนี้มีอยู่แค่สามอย่างนี้แหละใยธรรมชาติใยกึ่งสังเคราะห์แล้วก็ใยสังเคราะห์ใยกึ่งสังเคราะห์ก็คือใยที่มันผสมระหว่างใยธรรมชาติกับใยสังเคราะห์ งานอะไรกันลูกอืมคราวนี้เวลาเราจะพิสูจน์ว่าอันไหนมันเป็นใยธรรมชาติอันไหนเป็นใยสังเคราะห์อันไหนเป็นใยกึ่งสังเคราะห์มันก็มีวิธีพิสูจน์ง่ายที่สุดก็คือเผา
เอาไฟแช็ก
เผาไปหยิบไฟแช็กมาลูก เอเดี๋ยวนะคุณนึกก่อนอ๋ออยู่ในกล่องกล่องดินสอ เนี่ยเวลาที่เราเผาว่าเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นเอ่อด้ายใยธรรมชาติหรือเปล่าเราก็เลาะเส้นใยเนี่ยออกมาเลาะเส้นด้ายเนี่ยออกมาพอเลาะมาเสร็จเราก็เผา
อ่านได้เลยค่ะ
พี่ ฝานฝาน กูก็ทำไม่เป็นเออปิดพัดลมให้กูหน่อยฝานไปเอาไอ้กล่องนั้นนะที่มัน อย่างเงี้ยเป็นใยธรรมชาติเพราะว่ามันไม่เหมือนพลาสติกแต่มีผสมเห็นไหมมันหยดเนี่ยคือพลาสติกอะมันจะหยดติ้งติ้งติ้งนั่นคือใยสังเคราะห์แต่เนี้ยคือใยผสม
สม
ระหว่างใยธรรมชาติกับใยสังเคราะห์ฮะกล่องกล่องนู้นหรือกล่องข้างหน้ากูจะอธิบายว่าทำไมถึงเป็นใยธรรมชาติผสมใยสังเคราะห์หนึ่งเนี่ยกลิ่นเหมือนกระดาษไหม้ไฟผสมกับพลาสติกเห็นปะ
อืม อืม
เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยควันจะไม่ดำอ่ะจำไว้นะใยธรรมชาติควันจะไม่ดำเถ้าจะนุ่ม แต่ถ้าเป็นใยสังเคราะห์จะเป็นอย่างเงี้ยหยดติ้งติ้งติ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ควันดำขโมงโฉงเฉงแล้วก็เหม็นมาก
เหมือนพลาสติก
อ่ามันจะเหมือนพลาสติกตัวเนี้ยมันเป็นใยผสมระหว่างฝ้ายกับ พลาสติก นะคะเนี่ยลองจับดู แข็งลองบีบจะแข็งผสมกรอบๆเห็นไหม
มันจะเหลือ มันจะเหลือ
แล้วเถ้าขี้เถ้าถ้าเป็นใยธรรมชาติขี้เถ้าจะไม่ดำมันจะเป็นออกเทาๆแล้วกรอบๆถ้าเป็นแล้วแต่ว่ามันเป็นฝ้าย หรือว่ามันเป็นไหมถ้าเป็นฝ้ายมันจะกลิ่นเหมือนกระดาษเราเผากระดาษยังไงฝ้ายเหมือนกันเลยเพราะอะไรเพราะกระดาษคือไม้ ฝ้ายมาจากไม้ อ่าฝ้ายมันมาจากเมล็ดมาจากมาจากมาจากเซลลูโลสอ่ะเราพูดว่าเซลลูโลสแล้วกันเพราะว่าลึกหน่อย เพราะว่าพวกเราจริงๆไม่ต้องเรียนลึกขนาดนั้นแต่ครูสอนให้ไง อ่าฝ้ายเนี่ยมันคือเซลลูโลสกระดาษหรือว่าเยื่อไม้ก็คือเซลลูโลสเหมือนกันกลิ่นมันจะเหมือนกันแต่ไหมคือโปรตีน นึกถึงไหมนะผมคนเราก็คือโปรตีนเพราะฉะนั้นไหมกับผมเวลาเผาอ่ะกลิ่นเหมือนกันคือกลิ่นเหมือนโปรตีนไหม้ไฟเหมือนหมูย่าง และก็เถ้าจะกรอบ จะไปบีบเนี่ยกรอบเลยนั่นคือไหม
แล้วไม่เหลืออะไรใช่ไหม
ไม่เหลืออะไรก็เป็นผงๆไปแล้วควันมันก็คือจะกลิ่นเหมือนกับเราเผาเผาเนื้อสัตว์อ่ะ เพราะว่ามันคือมันคือโปรตีนเห็นไหมมันแตกต่างกันอย่างลินินก็กลิ่นเหมือนกระดาษไหม้ไฟเหมือนกันเพราะว่าลินินก็มาจากเซลลูโลสเหมือนกัน เห็นปะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันเป็นส่วนสำคัญแต่ไม่ใช่เราไปเผาร้านเขานะไปเผาร้านแล้วเผาแม่งทั้งร้านอะไรเงี้ยที่มีผสม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยครูคิดว่าเขาน่าจะเลียนแบบลินิน เลยผสมใยสังเคราะห์แต่น้อย แทบจะต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นใยธรรมชาติก็ถือว่าโอเคนะคะเพราะว่าคุณสมบัติของใยสังเคราะห์ก็คือมันแห้งเร็วเพราะมันไม่ดูดซึมซับน้ำแต่ใส่ไม่สบายเพราะมันไม่ซับเหงื่อ เห็นไหมนี่คือจุดเด่นๆเขาเลยนะแห้งเร็วแล้วก็เส้นใยยาวเส้นใยยาวก็จะไม่มีปุ่มปมใยธรรมชาติมันจะเป็นเส้นใยสั้นๆเวลามาปั่นเป็นเข้าเกลียวเป็นเส้นด้ายมันจะมีปุ่มปุ่มปมปม นะคะเพราะฉะนั้นใยใยสังเคราะห์เนี่ยหนูก็ต้องเลือกใช้ใส่ไม่สบายหรอกเวลาเราไปซื้ออันดับแรกที่เราจะวิเคราะห์ได้ว่ามันเป็นใยธรรมชาติหรือใยสังเคราะห์ก็คือเอามือเราเนี่ยเข้าไป เปรียบเทียบถ้าร้อน <coughs> ใยสังเคราะห์แต่ถ้าเทียบใส่เข้าไปแล้วอุ๊ยรู้สึกสบาย ไม่ร้อนไม่อบนั่นคือใยธรรมชาติอันนี้อันดับแรกที่เราจะพิสูจน์ได้นะ ถ้าเอามือเข้าไปโอ้โหเหมือนละอุอ่ะ จะรู้สึกเลยว่าร้อนไม่สบายนั่นคือใยสังเคราะห์และคราวนี้เวลาจับ ผิวสัมผัสของใยธรรมชาติเนี่ยจะนุ่มมือไม่ระคายเคืองสารเคมี เวลาลูกจับผ้าฝ้ายกับจับผ้าใยสังเคราะห์ต่างกันผ้าใยสังเคราะห์จะหนืดหนืดรู้สึกเหนียวเหนียวแต่ใยธรรมชาติไม่รู้สึกเหนียวเลยจะรู้สึกมันเออมันมันแบบมันสบายมือ นั่นคืออันดับแรกที่เราจะทดสอบว่าเป็นใยธรรมชาติหรือใยสังเคราะห์แนะนำว่าคนที่แพ้สารเคมีไม่ให้ใส่ใยสังเคราะห์ ต่างประเทศเขาแคร์มากเลยคือเรื่องเรื่องพวกนี้เขาจะนิยมใยธรรมชาติจะไม่ค่อยนิยมใยสังเคราะห์ แต่ใยสังเคราะห์มันทำมาเพื่อทดแทนใยธรรมชาติแค่นั้นเอง นะคะอ่ะ อันนี้ เวลาเราดูผ้า ผ้าเนี่ยจะมีอยู่แค่สองลักษณะก็คือด้ายพุ่งกับด้ายยืน นะคะด้ายยืนคือด้ายที่มันเป็นเกรนผ้า คือด้ายที่เอ้ยได้ด้ายที่เขาวัดความยาวผ้าให้เราอะ ซื้อสองเมตรเขาวัดตามยาวนั่นน่ะนั่นคือด้านยาว นั่นไงกล่องขนมอ่ะกล่องที่มันเหมือนสารสารน่ะเออนั่นน่ะไปทั้งกล่องให้พี่นวลสร้างแบบ แต่ว่าถ้าเป็นใยเอ่อถ้าเป็นหน้ากว้างก็คือหน้านี้หน้ากว้างก็คือด้านนี้นี่คือหน้ากว้าง หน้ากว้างของผ้าจะมีความยืดหยุ่น มากกว่าด้านด้ายยืนเพราะว่าด้ายยืนปกติแล้วด้ายยืนจะมีจำนวนเส้นด้ายยืน มากกว่าด้ายพุ่ง เพราะฉะนั้นด้ายพุ่งเนี่ยมันถึงได้ยืดหยุ่นได้มากกว่าด้ายยืนเพราะว่ามันความเหนียวแน่นมันน้อยกว่าพอดีลูกและคราวนี้ ได้ได้พุ่งอ่าดูที่ด้ายพุ่งด้ายพุ่งเนี่ย มันก็คือด้านได้หน้าผ้าคือด้านหน้าผ้าหน้าผ้าทั้งหมดในตลาดเนี่ยมันจะมีสามหกสี่ห้า หกสิบเจ็ดสิบสอง นะคะหน้าผ้าเนี่ยแต่ความยาวนี่มีไม่จำกัดนะแต่ว่าหน้าผ้าเนี่ยมีจำกัด แล้วแต่ เวลาเราเลือกเราก็ต้องดูหน้าผ้าด้วยนะจ๊ะอืม คราวนี้ เวลาเราจะวางผ้า ถ้าหนูวางอย่างนี้ เวลาหนูเย็บมันจะถีบกันไปถีบกันไปวางผิดคือเอาหน้าผ้าวางเนี่ยผิด เวลาวางให้ถูกก็คือเราจับริมผ้าทุกคนทำตามที่ครูบอกแล้วจะไม่ผิดเพราะบางคนชอบวางผ้าผิดพอวางผ้าผิดปุ๊บผ้ามันจะบิด เกมันจะเบี้ยวนะเอาริมผ้ากับด้านถูกเข้าหาตัวเองริมผ้ากับด้านถูกเข้าหาตัวเอง สะบัดผ้าออกไปฟิวใส่หน้าเพื่อนนะคะแล้วก็พับมันมาเจอกันแบบนี้นี่คือการวางผ้าที่ถูกต้องเพราะเวลาเรายืดหยุ่นความยืดหยุ่นหรือว่าความกว้างของของด้านเราต้องการให้ด้านนี้ยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นด้านตรงนี้ต้องยืดหยุ่น pattern กระโปรงค่ะเดี๋ยวในรายละเอียดมาสอนเพิ่มเติมวันจันทร์นะเพราะวันนี้เดี๋ยวครูจะมีไป จดอะไรให้เขาอีก เบื่องานโรงเรียนไร้สาระจริง ครูจะแวะมาแล้วไม่ต้องกลัวครูชอบสอนหนังสือครูไม่ได้ชอบทำงานอื่นมากมาย อ่าสมมุติว่ามี pattern
แต่พี่ทำยาวเนาะ
นี่แหละค่ะดีแล้ว
พี่จะทำยาว
ชิ้นหน้าเป็นสันทบอันไหนหน้าเออ
หน้าหลังหลังหน้า
อ๋อหน้าชิ้นหน้าสันทบลูกเราก็วางเนี่ยเห็นไหม สันทบก็คือชิดแบบนี้เลยนะคะเวลาตัดกระดาษลูกตัดพอดีเลยตัดพอดีเลยไม่ต้องไปคำนึงว่า จะต้องเผื่อตะเข็บไม่ต้องของครูไม่ต้องเผื่อตะเข็บเดี๋ยวครูจะสอนว่าเผื่อยังไง ตัดไปเลย
เป็นเดือนไง
เพราะอะไรเพราะว่าการเผื่อตะเข็บขึ้นอยู่กับสามกรณี หนึ่ง ผ้ารุ่ยมากรุ่ยน้อย ความรุ่ยของผ้าถ้าผ้ารุ่ยมากลูกเผื่อไปเยอะๆเลย อันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองความสามารถในการเย็บของเราเป็นแบบไหนเราเย็บเร็วเย็บเก่งก็ไม่ต้องเผื่อมากแต่ถ้าเราเย็บไม่เร็วไม่เก่งเย็บทีนึงเป็นเดือนเผื่อไว้เยอะๆเลยเพราะกว่าจะจบมันก็จะรุ่ยจนหมดนะคะอันที่สามเป็นคนประหยัด มัธยัสถ์ กูชอบขยายชีวิตนี้มีแต่การขยายรักผ้าชิ้นนี้มากเป็นสมบัติของเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็เหลือไว้เยอะๆเอาไว้ขยาย แค่นั้นเองนะคะเหตุผลไม่มีใครบังคับไม่มีความผิดความถูกว่าอุ้ยต้องเผื่อตรงนี้เท่านี้เท่านี้ ไม่มีอ่ะมันอยู่แค่สามกรณีนี้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอุ้ยตรงนี้ หนึ่งจุดห้าสอง มานั่งจำอีกปวดสมองเผื่อไปเลยลูกถ้าบ้านรวยเผื่อเยอะๆนะคะกรณีสุดท้ายบ้านรวยเผื่อเยอะไว้ อย่าไปเครียดมันอ่าเราก็วาง กัดเข็มหมุดลูกขอเข็มหมุด เดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวครูมาพูดให้ฟังอีกทีนะลูกถ้าครูกลับมาได้เดี๋ยวครูก็จะรีบวิ่งมา คิดว่าไม่น่ามีอะไรเยอะแยะหรอกลูก เพราะว่าคุณครูจะพยายามรีบจบ อำนาจเธอมาวันที่ครูเข้าไปประชุมเหรอลูก
ก็ผมลาถึงวันที่เจ็ด
ลาอะไรนักหนามึง
อ้าว
ลาจนถึงวันที่เจ็ด
อาจารย์
โอ้
เหมือนบุฟเฟ่ลิงเลยที่บ้านอ่ะ
เออ ทำไมอะลูก ใช่
สิบเอ็ดชุด
บุฟเฟ่ลิงเลยใช่ไหม
อืม ชุดกีฬาสี เหมือนบุฟเฟ่ลิง
ก็ครูบอกแล้วไงตามความสามารถของตัวเอง
เหมือนมาก แค่ทำชุดนี้ก็เหมือน
เสร็จชิ้นหลัง เวลาเราเสร็จตรงนี้แล้วลูกก็เอากระดาษกดรอยแทรกไว้ตรงกลางแล้วก็กดแต่ถ้าไม่มีไม่มีกระดาษกดรอยก็อย่าเครียดลูก
ทำเหมือนจานใช่ไหม
เออทำเหมือนคุณครูสอนนี่เลย
ว่าอันนี้ง่ายกว่า
เนี่ยง่ายที่สุดเอาชอล์กสีก็ได้ลูกขีด
พี่จะสร้างยาวๆมาแล้วพี่ตี
เนี่ยชัดเจนกระดาษกดรอยกดก็ไม่ติดเนี่ยอย่างเงี้ยง่ายๆเลยกระดาษกดรอยมันไม่ติด
วานจะกด
ใช่ เนี่ยเพราะว่ากระดาษกดรอยเดี๋ยวนี้มันไม่ดีเออเนี่ยกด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 เอามือนี่แหละเหมือนที่คุณครูสอน
อาจารย์คะชายชายเว้นไว้เท่าไหร่คะชาย
ชายเนี่ยจริงๆอ่ะอ่าถ้าเราสอยน้อยสุดคือสี่เซนถ้าเราสอยถ้าเราเย็บสามเซนนะคะ
อาจารย์นิดนึงนะคะตอนวางเป็นผ้าเนี่ยเอ่ออาจารย์วัดจากตรงนี้หรือว่าเส้นนี้
ค่ะ อ่าเดี๋ยวครูจะสอนให้ไม่ไม่ไม่ เวลาเราทำเนี่ยทุกคนส่วนใหญ่จะเอาริมผ้าเลย นึกออกใช่ไหมคะคือเอาริมผ้าเลยครูจะบอกว่าเวลาเขาทอผ้าเนี่ยตรงเนี้ยเขาทอหนา หนากว่าตรงอื่น เพราะฉะนั้นหนูต้องขยับออกมาเลยไม่ใช้ริมผ้าตัดทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปโพงเอาเพราะถ้าหนูใช้ริมผ้าข้างหลังหนูจะห้อยถ้าไม่ห้อยก็จะย่นเพราะว่าผ้ามันเนื้อหนาเวลาหนูมาติดซิปหรือหนูมาเย็บเนี่ยความหนาของผ้าเนี่ยมันทำให้ผ้ามันย่นเพราะเนื้อมันแน่น ตรงอื่นมันก็จะดูไม่ย่นแต่ตรงนี้มันจะดูย่นเพราะฉะนั้นลูกเลื่อนมาเลยคราวนี้เกรนผ้า ถ้าหนูต้องวางริมอย่างนี้หนูจะต้องมีเกรนผ้าเกรนผ้าก็คือที่ครูบอกแล้วว่าขนานกับกลางหลังหรือกลางหน้า ขีดไว้เลยหนึ่งเส้น สมมุติว่าเราจะต้องท้อถอยมันออกมานิดหนึ่งประมาณสัก สี่หรือห้าเซนเวลาลูกถอยออกมาปุ๊บเนี่ยเส้นนี้จะมีความสำคัญทันทีเพราะลูกต้องเอาอันนี้วัด อิงอองนี่วัดจากนี้ก็ได้หรือวัดจากนี้ก็ได้ สมมุติว่ามันสิบหก เนี่ยให้เส้นนี้สิบหกลูกก็ต้องสิบหกเท่ากันหมดถึงจะเรียกว่าตรงเกรนผ้า เตือนเขาเขาด่า กัดไว้ก่อนแล้วก็ไล่มา สมมุติว่านี้ สิบหกครึ่ง ตรงนี้ก็ต้องให้ได้สิบหกครึ่งนี่เห็นไหม อยู่ดีๆไปกัดเรื่อยเปื่อยนะพัง
อาจารย์ไม่สนใจว่าตรงนี้จะท้องเข้า
จริงๆสนใจค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ลองวางแล้วมันเท่ากันแล้วก็เลยปล่อยไป สนใจทุกอย่าง <laughs> ก็เลยกะได้ แล้วทำไมจะต้องมาประชุมอะไรวันนี้ไม่เข้าใจจริงเลย เมื่อวานคุณครูก็ไปว่าผอ.เขาดันลืมให้คุณครูเซ็นคุณครูบอกว่าคุณครูนัดเด็กแล้ว แล้วคุณครูจะขึ้นงานไปสายแล้วกันไม่สนใจเดี๋ยวถ้าเขาถามว่าไปทำไมมาช้าผอ.เรียก
ก็ไปใช่ไหม
เขาไม่ให้ครูเซ็นนวลเมื่อวานนี้จริงๆแล้วครูไม่ได้ไม่น่ารับรู้ครูจะได้ไม่ต้องไปไอคนที่ให้ครูเซ็นจะได้โดนด่า คนบ้าไงนวลเราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อหรอกคนบ้าไงทำแบบเนี้ย ไม่รู้เรื่องไงเอ้าถ้ารู้เรื่องครูจะนัดเด็กเขามาวางผ้าทำไมล่ะบ้าเปล่าเดี๋ยวจะด่ามันอีก เมื่อวานก็ด่าผอไปแล้ว ไม่ใช่ลืมลูกไม่ไม่ได้มีสิทธิ์ลืมนะคะเหตุการณ์แบบนี้สื่อแล้วนะเนี่ยโมโห
เมื่อกี้เต็มเต็ม
ไม่เพราะมันสอนได้ไม่เต็มที่ลูกเนี่ยเข้าใจไหม อ่าแล้วก็ตัดลูก ใช่ครูไม่เอาไม่เอาเส้นริมผ้าลูกเพราะว่าพวกหนูไม่จำเป็นต้องใช้ยังไงเราก็โค้งได้ แต่ว่าริมผ้าเนี่ยเหลือไว้เยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันทำซิปนะ
อ๋อ
ลูกก็แค่ตัดริมออกไปแค่นั้นก็พอ แต่คราวนี้ พอเสร็จปุ๊บก็ให้เนาเกล็ดทุกเกล็ดเดี๋ยวคุณครูก็จะกลับมาเป็นระยะลูกพอเนาเกล็ดเสร็จใครส่งไลน์หาครูทีนะลูก ครูเนาเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะอ่ะ
คุณครูคะถ้าถ้าสมมติจะมีลิ้นออกมานี่ก็ต้องเผื่อไว้
ทำตรงนี้ก่อนแล้วก็กดรอย ใช่ก็เผื่อมาเจ็ดเซน อ่ะ พอเราตัดผ้าเสร็จกดรอยเสร็จ ให้เนาเกล็ดก่อนอ่ะวิธีเนาเกล็ด จะได้ครูจะได้ไปยาวนิดนึง
อย่างนี้น่าง่ายดีเนาะ
ใช่ลูกหนูไปกดทำไมมือหงิกถ้าหนูกดเยอะๆนะมือหนูพัง
ง่ายกว่าค่ะ บางทีมันลื่นด้วยนะคะ
สร้างไซส์ M
แล้วกด
มือหนูจะพัง
กระดาษกดรอยเดี๋ยวนี้ซักไม่ออก
แล้วมันมีอีกอันนึงนวลเอาไอ้ตัวผู้ของผู้หญิงก่อนที่มันเขียนไซส์
น้ำยาล้างจานค่ะจริงจริง
S อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวสูตรตัวนั้นเดี๋ยวคุณครูต้องมาบอกนวลว่ามันเป็นไซส์ผู้ชาย
เพราะว่าห้องเสื้อพี่คนหนึ่งทำงานห้องเสื้อใช้อยู่ เอาไปน้ำยาล้างจาน
ยี่ห้ออะไรก็ได้
yes
น้ำยาล้างจาน พวกหนูก็มีปัญหาตรงนี้มาตลอดเลย
ดูเหมือนง่ายเลยเนาะ ก็ง่ายจริงนะพี่
พี่เขา ออก
ไม่ได้มีอะไรยาก
คุณครูดินสอ
ใส่เอาหยดไปเลยนะคะ
อะไรก็ได้ลูก ใช่แต่ว่าถ้าเกิดหนูเป็นผ้าสีขาวหนูต้องเอาดินสอเขียนผ้านะ
น้ำยา หยดไปเนี่ย
เพราะว่ามันเกิดการซักแล้วมันเปื้อนเออ
ขนาดกิ้ง คาร์บอน
แต่อันนี้ออกง่ายกว่าคาร์บอนอันนี้ไม่มีออกยากเพราะอันนี้มันเป็นสีน้ำระบายน้ำอ่ะ
แล้วสีนี้ดีนะ ติดง่ายด้วย
ใช่ก็ไปเลือกเอาสีดีๆลูกอย่ามาเอาสีอย่างกูนี่กูก็นึกหยิบอะไรได้กูก็ขีดเลย ชอล์กสีก็ได้แต่ชอล์กสีมันจะละลายเร็ว บางทีเรายังเย็บไม่เสร็จตัวเนี่ยเห็นไหม
ใช่
สวยด้วย
ขายหมดเลย ขายหมดเลย
อย่างนี้ดีกว่านะเนาะ
ถ้างั้นเราก็ใช้ปากกาเขียนผ้าได้
คาร์บอนมันอันเนี้ยค่ะอาจารย์
คาร์บอนและผ้าเธอเสียเวลาเธอกิ้งกิ้งมันอ่ะ
ใช่
อ่ะกูสมมติว่ากูดึงออกแล้ว
กิ้งแรงก็ย้อนขึ้นมา
เนี่ย
อืม
อย่างนี้
ลูกลูกก็จับเก็บจับจีบนะคะจับเก็บจับจีบนะไม่เห็นจะยากเลย จับขึ้นมาปุ๊บเหมือนที่ครูสอนลูกกึ่งกลาง นะคะแล้วก็เนาจนสุด แค่นี้เนาให้ครบทุกอันก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูมาสอนต่อนะ
ได้
ใครเสร็จแล้วช่วยติ้งติ้งหาคุณครูหน่อยคุณครูจะได้